สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 16 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 เอมโปลีแพ้โตริโน 0-1 คืนวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2567 กายารีแพ้อตาลันตา 0-1 อูดิเนเซ่แพ้นาโปลี 1-3 ยูเวนตุสเสมอกับเวเนเซีย 2-2 คืนวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 เลเช่ชนะมอนซา 2-1 ปาม่าแพ้เวโรนา 2-3 โบโลญญาเฉือนชนะฟิออเรนติน่า 1-0 โคโมชนะโรม่า 2-0 และเอซีมิลานเสมอกับเจนัว 0-0 คืนวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 ลาซิโอแพ้อินเตอร์มิลานไป 0-6 ไปดูตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 16 นะคะ จ่าฝูงอตาลันตาค่ะลงแข่งไป 16 นัดชนะ 12 เสมอ 1 และแพ้ 3 มี 37 แต้มค่ะ นาโปลีอันดับที่ 2 16 นัดชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 35 แต้ม ส่วนอันดับ 3 อินเตอร์มิลานลงแข่งไป 15 นัด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 1 มี 34 แต้ม ฟิออเรนติน่าอันดับที่ 4 15 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 2 มี 31 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับลาซิโออันดับที่ 5 แต่ลาซิโอนั้นลงแข่งมากกว่า 1 นัดนะคะ โดยลาซิโอแข่งไป 16 นัด ชนะ 10 เสมอ 1 และแพ้ 5 ส่วนอันดับที่ 6 ค่ะยูเวนตุสมี 28 แต้ม อันดับ 7 โบโลญญา 15 นัดมี 25 แต้มนะคะ ขณะที่เอซีมิลานอันดับที่ 8 15 นัดมี 23 แต้ม อันดับ 9 อูดิเนเซ่ 20 แต้ม อันดับ 10 เอมโปลีมีอยู่ 19 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 11 คือโตริโน ขณะที่โรม่าอันดับที่ 12 มี 16 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 13 เจนัว และอันดับ 14 เลเช่ อันดับ 15 ปาม่ามี 15 แต้ม อันดับ 16 โคโม 15 แต้มเช่นเดียวกันนะคะ และอันดับที่ 17 เวโรนามี 15 แต้ม ส่วนอันดับ 18 กายารี 14 แต้ม อันดับ 19 มอนซามี 10 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 20 คือเวเนเซีย ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 16 มาเตโอ เรเตกีจากอตาลันตายิงไป 12 ประตู มาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลานยิงไป 11 ประตู มอยเซคีนจากฟิออเรนติน่ายิง 9 ประตู อเดโมลา ลุกแมนจากอตาลันตายิงไป 8 ประตู และดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสยิงไป 7 ประตู จากนั้นไปดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 17 คืนวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 เวโรนาพบกับเอซิมิลานในเวลา 2:45 น.คืนวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม 2567 โตริโนพบโบโลญญาในเวลา 21 นาฬิกาขณะที่เจนัวจะลงสนามพบนาโปลีในเวลา 24 นาฬิกาเลเช่เปิดบ้านพบลาซิโอในเวลา 2:45 น.คืนวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 โรม่าพบปาม่าในเวลา 18:30 น.เวเนเซียพบกายารีในเวลา 21 นาฬิกาอาตาลันตาพบเอมโปลีในเวลา 24 นาฬิกาและมอนซาพบยูเวนตุสในเวลา 2:45 น.คืนวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ฟิออเรนติน่าพบอูดิเนเซ่ในเวลา 24:30 น.และอินเตอร์มิลานพบกับโคโมในเวลา 2:45 น.ค่ะทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ